จากที่รายการเราทำผลสำรวจนะคะว่าสนใจติดตั้ง solar rooftop กันมากน้อยแค่ไหนก็ตั้งแต่ต้นเดือนถึง 12 กุมภาพันธ์
ครับ
มีตอบกันเข้ามา 400 กว่าท่านเลยนะคะเรามาดูสถิติจากแฟนๆรายการเราค่ะมีความคิดเห็นอย่างไร 91.5% ก่อนเลยสนใจนะคุณสุทธิวัฒน์อยากที่จะติดที่บ้านบ้างเหตุผลหลักของกลุ่มนี้นะคะเกือบครึ่งบอกว่าต้องการลดค่าไฟฟ้าก็คืออยากผลิตเองใช้เองเป็นหลักค่ะอีก 37% ของแฟนรายการเราบอกเป็นผู้มีแนวคิด ลดภาวะโลกร้อนอยู่แล้วนะคะก็ชอบในพลังงานสะอาดแล้วก็อีก 12% อยากหารายได้เสริมคือขายไฟฟ้าส่วนเกินเข้าสู่ระบบค่ะแต่ผู้ที่ไม่สนใจนะคะคือประมาณ 8.5% โดยเกินครึ่งมองว่าค่าติดตั้งยังสูงอีกส่วนหนึ่งบอกว่าอัตรารับซื้อที่รัฐประกาศปรับการซื้อไฟฟ้าส่วนเกินจากกลุ่มบ้านผู้อยู่อาศัยแม้เพิ่มจากหน่วยละ1.68 บาทเป็น2.20 บาทต่อหน่วยนาน 10 ปีนี้ราคานี้ก็ยังไม่จูงใจนะคะแล้วก็อีก 12% ไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยค่ะแต่เรื่อง solar rooftop ต้องยอมรับว่าเป็นเทรนด์ทั่วโลกนะคะที่ราคามันก็จะถูกลงเรื่อยๆสำหรับราคาค่าติดตั้ง หากเป็นบ้านหลังเล็กนะคะติดตั้ง 20-30 กิโลวัตต์เนี่ยค่าติดตั้งจะอยู่ที่ 300,000 ถึง 600,000 บาทจะคุ้มทุนในกรณีผลิตใช้เองก็ต้องใช้ไฟฟ้าถึง 100 หน่วยต่อวันจะคุ้มทุนประมาณ 6 ปีค่ะโดยก่อนติดตั้งต้องติดต่อช่างที่ชำนาญการหน่อยนะคะดูความปลอดภัยบนหลังคาก่อนการต่อเชื่อมระบบเข้ากับการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจริงๆมีบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์หลายเจ้าเลยค่ะที่ให้บริการติดตั้งลองไปคุยดูนะคะทั้งกลุ่มอสังหาเช่นเสนา กลุ่ม SCG ก็เปิดบริการ solution แก่ลูกค้าค่ะแล้วเราก็มีความเห็นจากทั้งเอกชนและทางปลัดกระทรวงพลังงานในการส่งเสริม solar rooftop มาให้ฟังกันด้วยไปลองฟังกันดูค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าปรับราคาจาก1.68 บาทเป็น2.20 บาทแล้วเนี่ยเราก็คงจะส่งเสริมให้มี คนสามารถที่จะติดตรงนี้ ต่อไปแต่คำว่าไอ้ต่อไปตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมีการดูแลในเรื่องของการขายไฟเข้าระบบการปรับอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำเป็น Data Center ที่จะมาดูในเรื่องของ RE Control Center ซึ่ง EGAT เขาก็เดินหน้าของเขาอยู่ในส่วนนี้ด้วย PEA กฟผ.เขาก็จะมีการเดินหน้าในส่วนนี้ด้วยในต่างจังหวัดต่างๆ
ถ้ามองในภาพรวมนะคะราคา2บาทเศษเนี่ยก็คือถ้าจะมองบอกว่าถ้าให้เราติดตั้งเพื่อมา จำหน่ายใน2บาทกว่าๆเนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่จูงใจนะคะคือถ้าจะจูงใจเนี่ยก็ควรจะเป็นหลักการอันนี้ท่านถ้าคิดว่าดีที่สุดเนี่ยหลายๆประเทศทำกันคือเขาเรียกว่า net metering ก็คือแลกหน่วยกันนะคะก็คือทุกหน่วยของ ไฟฟ้าที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดนะคะก็คือถ้ามีการผลิตติดตั้งบนหลังคาลูกค้าส่งให้การไฟฟ้า10หน่วยลูกค้าก็น่าจะใช้ไฟฟรีได้10หน่วยเหมือนกันถ้าอย่างนี้จะเป็นการจูงใจนะคะแต่ถ้าเป็นการในรับซื้อในราคาที่2บาทกว่าๆเนี่ยคือการคืนทุนของผู้ลงทุนจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนะคะอันนี้ความจูงใจอาจจะยังน้อยนะคะแต่คิดว่าประเทศไทยในวันนี้โมเดลที่น่าจะเหมาะสมนะคะก็น่าจะเป็นระบบ Net Metering นะคะเพราะว่าอย่างในหลายๆประเทศที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเยอรมันเนี่ยก็ล้วนรูปแบบเป็นเรื่องของ Net Metering
คุณผู้ชมคะเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนลงทุนในพลังงานทดแทน พวกแบตเตอรี่สำรองไฟฟ้าหรือว่า ESS ที่จะนำมาใช้สำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน และก็รถ EV นะคะนี่เป็นเทรนด์ใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานของโลกเลย เดี๋ยวทางรายการของเราจะอัปเดตเรื่องต่างๆแน่นอนค่ะ แล้วก็จะให้ร่วมสนุกตอบคำถามแบบนี้อีกนะคะ พร้อมมีของที่ระลึกมามอบให้กับแฟนรายการของเราต่อเนื่องไปในเดือนมีนาคมด้วย
ครับ
คุณผู้ชมสนใจเรื่องอะไรนะคะ ลองเสนอความเห็นเข้ามาได้ทาง Facebook Live ได้เลยค่ะ เดือนที่แล้วเรามีของรางวัลก็คือแก้วเนาะจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งให้แล้ว แล้วก็มีจากการไฟฟ้าส่งให้ของเดือนมีนาคมนะคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA นะฮะส่งให้แล้วนะครับเดี๋ยวทุกคำถามเนี่ยจะส่งต่อให้กับคนที่เขากำหนดนโยบายเนาะเป็นข้อมูลในการประกอบเอาไปผลักดันนโยบายต่อๆไปอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ